จนมุมในชีวิตมันโดนล็อกไว้ในกรงมืดมีแต่ความมืดมนมันเคยมาดับแสงลงแต่กูไม่ยอมพ่ายไม่ว่าสนามจะลื่นยังคงสู้มาเสือไม่ใช่มันมากี่ฝืน อายุจะหอมแดงแต่ใจกูโคตรนิ่งผ่านร้อนผ่านหนาวมายังยืนได้ทุกสิ่งชีวิตไม่ใช่เกมกูขอลิขิตทางไม่ใช่แค่เส้นชะตาที่ใครมันขีดว่ากูไม่ชีวิตแต่กูขอลิขิตเองเดินผ่านไฟและน้ำแข็งใจยังไม่เคยเกรงบทที่มันจะเขียนต้องเป็นของกูไม่มีใครมาบังคับว่ากูต้องเป็นอย่างรู้ชะตาคนอื่นอาจกำหนดแต่ของกูไม่ใช่ใครจะด่าว่าล้มเหลวแต่ใจกูยังไปไม่สนว่าฝันมันไกลแค่ยังเดินอยู่ไม่มีใครมาบังคับว่ากูต้องเป็นอย่างรู้ชะตาคนอื่นอาจกำหนดแต่ของกูไม่ใช่ใครจะด่าว่าล้มเหลวแต่ใจกูยังไปไม่สนว่าฝันมันไกลแค่ยังเดินอยู่ไม่มีใครมาบายหรอกเพราะใจกูแข็งอยู่จากคนล่างสุดสู่ยอดแห่งภูผากูจะเป็นตำนานที่พวกเขาเล่าขานมาชีวิตมันคือละครแต่กูคือนักเขียนทุกบรรทัดทุกคำต้องเป็นเรื่องจริงที่เรียนถึงมึงไม่ชีวิต กูขอลิขิตเองเดินผ่านไฟและน้ำแข็งใจยังไม่เคยเกรง บทที่มันจะเขียน ต้องเป็นของกู ไม่มีใครมาบังคับว่ากูต้องเป็นอย่างรู้สุดท้ายแล้วชีวิตเป็นของกูทุกเส้นจะล้มก็แค่บทเรียนไม่มีใครมาเล่นขีดเขียนด้วยมือตัวเองอย่างที่ใจกูคิดไม่จะมองไม่ชีวิตแต่กูยังขอลิขิตโอ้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 กูขอลิขิตเองโอ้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 กูขอลิขิตเอง
สวัสดีครับ อยู่กับโตมี่รีวิวนะ วันนี้เรามีที่จับโทรศัพท์ติดหมวกกันน็อคมาเสนอนะ อยากให้หลายๆคนได้ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับสาย biker สายคอนเทนต์ต่างๆ ที่ขับรถเที่ยวนะ ตัวนี้ผมกดมาได้ราคาหลักสิบนะ ยึดติดแน่นมาก แล้วเวลาเราถ่ายเนี่ย คือกล้องจากมือถือเราแทบไม่ส่ายเลย ยังไงดูจากคลิปตัวอย่างได้เลยนะครับ ใครสนใจผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว ยังไงเข้าไปตามกันได้ ราคาย่อมเยาหลักสิบ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง Dj TOMY ด้วยครับ ยังไงเดี๋ยวเรามีคลิปไปเที่ยวที่ไหน เราจะเอามาลงให้ชมกันต่อไป แล้วก็ฝากฟังเพลงกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ว่าใครจะมองยังยืนหวั่นไหว ชีวิตนี้สั้นเกินจะมัวมองใคร รักตัวเองวันนี้รักทุกก้าวไป เราไม่ใช่เทพเจ้าที่มี